Hello everyone. Hello everyone.
อะไรคุย อุ้ย นี่ออก on ยังอ่ะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวตกใจเลย
เอาแล้ว
Already right.
Already on.
ถือเธอถือก่อนนะฉันไม่ใช่
เธอเธอเธอมานั่ง
Thank you.
ไลฟ์ไลฟ์คลิป
Thank you. Thank you. No, it's okay. Thank you.
It's okay. Thank you so much.
มีแม่มีนี้ให้เขาปะมีแบงค์ให้ไหม
Now I'm chewing the gum.
I'm chilling.
And you also. I'm you chilling with?
<laughs> You chilling, I'm chilling.
Okay, I'm chilling also. Thank you. Hi. Hi, dude. ตอนเนี้ยเขากำลังเครียดเพราะว่าเขาอะไม่ใช่ต้องยอมรับความจริงแต่งรูปไม่ดีใช่หมายถึง
ไม่ใช่ เมื่อกี้นี่กด collaborate
collab แล้วอยู่ดีก็
เป็นแบบ first my first แบบ first รูปแบบ ไม่เคยทำทำไม่เป็น
อืม แล้วพอบอกแล้วว่าให้อ่ะ
แล้วก็แบบว่าเห็นเห็นติดแท็กไว้ก็เลยว่าเอ้าถ้าเกิดเป็นรูปตัวเองไม่ต้องติดแท็กก็ได้ก็เลยไปลบแท็กออก ทีนี้พอลบแท็กออกปุ๊บทำไม
หายไปจาก
collaborate หายเลยเจ๊ง
ใช่เครียดนะเขาเลยเครียดนี่รู้สึกว่าพรุ่งนี้ไม่สามารถจัดแฟนมีตได้แล้ว
ไม่สามารถขึ้นได้แล้วใช่
อาจจะขอ
จิตเป็นทางจิตใจเอาขอโทษด้วย
อาจจะขอโทษทุกคนจริงๆที่ติดตามกันมา
เป็นนี้ทางจิตใจอะทำไมวะ
วันนี้ไปกินอาหารฟิลิปปินส์กันมานะครับทุกคน
อืมไอฮาโลฮาโลนี่อร่อยนะ
เออใช้ได้เลยนะ เอาจริงมัน feel แบบด้วยความที่พอเป็นไอศกรีมแล้วมันผสมกับไอซ์ลงไปแล้วมันทำให้ไม่หวานมาก แล้วมันมีแบบมี texture หลายอันเหมือนกันนะวุ้นวุ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม จริงๆมันเหมือนแบบ นี่ปะไอ้นี่ของบ้านเราของที่ร้านนั้นอ่ะเขาเรียกอะไรนะเออแปะอะไรนะอะไรนะขึ้นช่ายแปะกล้วย
ใส่กางเกงอะไรอะให้ดูได้ปะ
กางเกงช้างมั้ง
เกงช้างน้อย
ไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะของจริงๆเขาเรียกอะไรนะไม่ใช่นั้นอ่ะเออนะเขาเรียกอะไรนะ
เซ็งเออ ก็เซ็งสิ
ไม่ใช่ไม่มันมีชื่อเรียกของมันไม่ใช่เรียกอันนั้นอ่ะ
อะไรอะ
บกเกียบกเกีย
คืออะไรอะอ๋อแป้งใช่ปะแป้ง
บกเกีย
โอล่า
ไม่ใช่โอลาแม่
โอล่า
โปกเกียโปกเกียเขาเรียกอะไรนะ
<laughs> ไม่ใช่โฮ
คือมันเป็นโปกเกียผสมกับน้ำแข็งใส
โฮล่าโฮล่า
ไม่ใช่ไอโฮลาล่านะหมายถึงว่ามันเป็นโปกมันโฮลาล่ามันเหมือนแบบโปกเกียผสมกับ
มันมีถั่ว มันมีมันมีเผือก
ผสมกับน้ำแข็งใส
มีน้ำแข็ง
อืม
มีติม
แล้วน้ำแข็งใสแล้วก็มีใส่แบบเหมือนเนี่ยนมเย็นเหมือนปังเย็นอ่ะเหมือนทุกอย่างแบบผสมผสมกันอ่ะปังเย็น
ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ต
มีคนบอกว่าพูดภาษาไทยได้ไหมครับฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อโอเคพูดอยู่จ้า
ขอโทษ ฉันคือใครดงพัดพี่เต you need to try Taho Thank ขอบคุณครับอ่ะ
เออทาโฮอ่ะใช่ไหม
ฮัลโหลฮัล โหลโอเหวเออ
Stay stay safe.
เออฮัลโหลฮัลโหล
ใช่ใช่ใช่ ถูกแล้วแต่ว่า
How's your day? Great. Philippines here to support you both. Thank you.
โอเอโอเอว
ขอบคุณครับ ทุกคนเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ที่ประเทศไทยอากาศเป็นไงอ่ะ
ตอนนี้ที่ประเทศไทยสองทุ่ม
ฝนตกปะ
นี่
อืมให้นี่ฝนตก
สองทุ่มสิบสอง
ผมยาวอยากไปตัดผม
วันนี้ทั้งคู่เป็นไงบ้างเจ้าวันนี้เออผมยาวเหมือนกันนะ
อยากไปตัดผมแต่ทำไมรู้ไหมไม่มีเวลาตัด
อุ้ย
แล้วทำไมกองก็บ่นว่ากองก็บ่นว่าผมยาวจังเลยนิวไปหาเวลาตัดหน่อยสิว่าพี่ให้เวลาผมหน่อยครับ
มึงพี่พลอยจอย พี่พลอยจอย
พี่พลอยพี่พลอย
พี่พลอย
พี่พลอยเด็กเด็กแสบ
เวฟ จริงเหรอเออพี่พลอยเด็กแสบ
อืม
พี่พลอย
แต่ฉันรักน้องทุกคน
ฉันก็รักน้องฉันฉัน
แต่น้องไม่มีน้องคนไหนรักกูทุกคนเลย
ฉันเคยไปส่งน้อง
อุ้ย
โอ้ยเลย
อ๋อน้องๆก็รัก
เธอเธอก็มี
เคยไปส่งน้องแล้วมีสิทธิ์อะไรไปส่งน้อง
เธอ เฮ้ย วิวฉันไปส่งวิวถึงใช่พี่พลอย
อ่า
ขอโทษครับ
แล้วมีอะไรไปส่งรีวิว
เพราะว่า
ทางกลับเดียว
วิวไปบี ที เอส
ทางเดียวกัน
อ๋อเหรอ
ไปกับพี่ขิง ได้
อ๋อ
ด้วยรถตู้ฉัน
มะนิลาเป็นไงบ้างคะ
มะนิลาก็อย่างที่เราเคยบอกไปมันเริ่มต้นตอนแรกประวัติของ city นี้คือเริ่มต้นตอนแรกเขาไม่ใช่มะนิลาเลยเขาเริ่มต้นเป็นอะไรก่อนนะ
มารีสอน
มะลิซ้อนก่อน
แล้วไง
เขาแตกไปอ่อนถึงจะเป็น
ใช่แต่มะนิลาเอาจริงเป็นเมืองที่ คือพอเข้ามากลิ่นเขาค่อนข้างหอมหวานเลยนะคือเมืองเขาจะเป็นคู่แข่งของพวกเมืองช็อกช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ป่ะเมืองเนี้ย
ไม่รู้กูรู้สึกมันสุ่มเสี่ยงกูจะไม่พูด กูอยู่เป็นตอนเนี้ย ไม่สุ่มเสี่ยงกูจะไม่พูดมึงเป็นมึงเป็นคนเรียกกู
แต่ก่อนอันนี้ไม่เคยสุ่มเสี่ยง
ทำอย่ามารู้งานนะ
แต่นี้ชอบสะกิด
อืมจะผิด
พี่เจมันไม่ถอดต้มหูคะ
ใครสะกิด อะไรนะครับ
พี่เจมันไม่ถอดต้มหู
มันลุกแบดครับ
อืม
ทำทำเหมือนที่พี่ถ่ายอ่ะคิดว่าพี่หล่อปะ
มึงอย่าเอาขามาไก่หมอนเยอะเดี๋ยวฉันต้องใช้นอน
นี่มันหมอนใคร
หมอนกู
มัน
ไม่ใช่มันมีสามอัน โอ้ยเอ้ย
ไอ้นะ
เออใช่ใช่เอาหมอน
หมอนกูมันมีสี่อันในห้อง
เหรอ
อืม
ใช่
แต่เมื่อกี้อะ
ขอโทษครับเมื่อคืนหลับสบายไหมโอเคครับฉันมาจากอินโดนีเซียต้องการไทยสวัสดีครับ
เนี่ยคนออกลีฟออกหมดแล้ว จากสิบสามเมื่อกี้กูเห็นสิบสามตอนนี้เหลือสิบเอ็ดละ
เขาไปกินข้าวกันไง
ใช่ไปกินข้าวนะ
พรุ่งนี้เราทำอะไร
เริ่มรักเหรอเริ่มรักเหรอ
พรุ่งนี้เราทำอะไร
อ๋อเริ่มรัก
เรารัก flies
เริ่มรักพลาย
พรุ่งนี้เราจะเป็นวันอ่าที่เราจะมาเจอแฟนๆชาวฟิลิปปินส์กันแล้ว
เอาแปลก
สภาพสภาพอากาศ
กบตอบ I don't understand
มันมันเย็นเย็นเหมือนฝนตก
พูดเยอะไม่ได้ละถ้างั้นพูดเยอะไม่ได้ละ
มีคนร้องไห้
จริงๆจริงๆใครที่อยากมาเจอเตนิวพรุ่งนี้ยังซื้อบัตรทันนะ
เหรอ
อืม
ๆเหลือนิดเดียว
ใช่
มาก
มัน
Want want to meet us tomorrow? You can buy a ticket with with อะไรวะ
Thai Ticket Major
No, no, it's not Thai ticket major, dude.
ๆไม่ใช่
<laughs> It's uh
What is it? What is it called? Uh,
uh
uh, it's a Solar Land, Solar Land,
เออเหรอ
Solar Land, Solar Land.
มัวไปเนี่ย
No, Solar Land Theater, Solar Land Theater.
โซดามีเลียมแร
แฟนคลับบอกว่าคิดถึงไลฟ์แบบนี้มากจังเลย รู้สึกไง
อืม
สองปีแล้วไม่ได้ทำอย่างนี้เออ
หมายถึงแฟนมิตหรือไลฟ์แม่
อย่างเงี้ยแหละ
นะ
ไม่
หมายถึง
<laughs> ทั้งสองอย่
feel ไง feel
แฟนมิต
างเออ
feel เซ็นโปสเตอร์ไงเหมือนที่พี่
ทวัน
เออ
พี่เตบอกเมื่อวานอ่ะตอนเซ็นโปสเตอร์กับ
ใช่
สินเจ้าคนนี้สินเจ้าคนนี้
จริงๆจะเป็นโปสเตอร์
อ๋อซินเจ้าอ๋อซินไฮซินเจ้ามาดากันดา
เวียดนาม เออเราจะได้ไปเวียดนามบ้างไหมสินเจ้า
มากาดันกาค่ะ
ไหมเราจะมีได้ไปเวียดนามบ้างไหม
เฮ้ยนี่ประเทศอะไรอ่ะ
อืม
หิน
อ๋อ
ธงชาติคือประเทศอะไร
สเปนเหรอ
ไม่ใช่ใช่เหรอเออเหมือนจะใช่เลย
อืม not sure
อุ้ยเรามี
พี่นุ๊กบอกว่าเตนิวหล่อมากเพราะไม่ได้ล้างหน้าจ้ะบอกไป
อืม ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติ
เหมือนแกบี้บอก play
โอเค
อันนี้คืออะไร นี่คือรายละเอียดไงรายละเอียดไง
นี่คือ นี่เราสามารถ
แปลกๆนะ
เขากินเขากิน
ห่างกันสักพักนะ
นี่ไง The Theater The Theater at Solar Land Solar Solar เฉยๆไม่ใช่ Solar Land Solar
โอเค กินน้ำหน่อยไหม
อืม
อ่ะไหนให้เขาดูโปสโปสเตอร์ที่ไหน
ใกล้ไปเนาะโทษที
ใกล้ไปนิด
โซแล
เฮ้ย หลุดมาจากโปสเตอร์เลยอ่ะ
หนูไม่มีแฟนไล่หนูไปอ่านหนังสือหน่อย
อ่ะ
หนูหนูหนูอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หนู
หนูสู้ๆนะอ่านหนังสือสู้ๆนะ
Anna want Anna wants money like him โอเคไปอ่านหนังสือนะครับ
อืม
Anna
เฮ้ยแก
ขอให้มีแฟนด้วยนะ
พี่นิวขอพี่เตได้ไหม
หุยขออะไรอ่ะ
หมายถึงให้ให้นิวขอพี่เตหรือว่าเขาอะบอกว่าขอเต
เออนั่นน่ะดิ
อืม ไม่รู้อ่ะ It's too too complicated
นิววี่น่าเกลียด
อืมเขาเขียนว่าน่ารักค่ะ
เขาถามว่าอยู่ที่นี่ตีกันบ้างไหม
นี่มี มีมี view view request ดูดูดู
ยา
ไม่ดูเฉยๆว่ามีกี่ request
อ๋อ
ไม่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 แค่เลือกเฉยๆเอาไหนไม่มา
ฮัลโหลฮัลโหลอะไรจะเล่า
so so sorry so sorry ไหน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 เอ้าหายไปไหนอ่ะเนี่ยเอากดเนี่ย
วันนี้วันนี้ just
นั่งข้างล่าง
เอ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยใครอ่ะใครอ่ะกดเลยไม่ได้ทำไม่เป็นทำไงกดไม่เป็น
อุ้ยอุ้ยเธอทักเธอเธอคุยกับเขาเลยเธอคุยกับเขาเลยเธอคุยกับเขาฉันไม่ได้คนเลยนะจ๊ะ
ทำไม่เป็นทำไม่เป็นทำไม่เป็นสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
Where are you
Hi
อ้าวเน็ตไม่ดีเลยทำไม่เป็นไม่ได้ทำกดไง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 กดนี่เหรอกด X
เอ่อประเทศเออแฟนคลับจากประเทศเออสวัสดีครับเอ่อ
กด X กด X เหรอ ไม่รู้ไม่ได้กดเลือกใคร เลยแค่กด
nice to see you here nice to see
ไม่ได้กดแค่กด request ไม่รู้
nice to see you here เอ่อโอเคเออไม่ใช่
เออไม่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 
เอ่อ
เออหยุดคน
Hi Hi where are you from
Hello
Where are you from
เต้ทำเป็นปะเดี๋ยว
I'm from Thailand but now I'm here in Philippines uh I miss Thailand
เออเออโอเค thank God อ้าวหลุดไปแล้ว
อืม
เน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดีมองหน้ากูทำไม
เราจะปิดไปปิดไปเราปิดไปกัน
โอ้ย
อ่าเล่าเล่าประสบการณ์การเดิน ทางสิ
random random อยาก random
เธอฉันมีงานให้เธอทำ
โอ้ยอยากอ่านี่ทะเลเต infinity
เธอฉันมีงานให้เธอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอะไร
ขอขอขอนี่ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คุณพี่
คนไหนคนไหน
อย่าเพิ่งขอแป๊บนึงอ่ะขอขอ
มีใคร
เอาเอาเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนอ่ะ
ไม่มีเพื่อนคนไหนดูเลยสักคน
นี่นี่ไงน้อง
ไม่ใช่
คุณพี่
ไม่ไม่เอาเอาแบบ
ยัง
random อ่ะ random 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 random
คุณพี่ โปสเตอร์รอเราอยู่
random ละหนึ่ง random ละหนึ่ง
เราต้องเซ็นโปสเตอร์คุณพี่
random ละหนึ่ง
ทุกคนคิดถึงทุกคนมากเลยทุกคนคุยเป็นเพื่อนเราหน่อย
มานี่กันเดี๋ยวอยากให้เขาดูตอนเซ็นโปสเตอร์หน่อย
นั่งลงพื้นเลยลูก
ไหล
มาเซ็นพร้อมกันเซ็นพร้อมกันเซ็นพร้อมกัน
โอเค
เมื่อจะพีเตอร์ผู้กำกับ
หนึ่งสอง
ตอนนี้อยากให้เห็นหน้า พี่แจ็คกับพี่ยุ้ยมากเลยนะคะ
อย่าเร็วอย่าเร็วอย่าเร็ว
ถือ ถือไม้เรียว
ใจเย็นๆ แต่ก่อนเลยแล้ว
เอออย่างนี้ก็ดีมันจะได้เสร็จพร้อมกัน
ช้า
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรจะได้เสร็จพร้อมกัน
ฉันว่าคนละแผ่นเถิด
ไม่ชอบชอบ
ไม่เราจะได้เสร็จพร้อมกัน
ว้าย
อ่าอ่าเซ็นพร้อมกันเซ็น
เอา
เดี๋ยว
พร้อมกัน
นี้ลงก่อน
ตี
เขาเป็นฝาแฝดอะแม่เขาอยากเซ็นด้วยกัน
เอออิ่มจัดเหรอ
เพราะจริงๆกูถึงตรงเนี้ยกูพร้อมมึงแต่ว่ากูเสียเวลาตรงที่ติ๊กถูก
โอเคเขาถามว่าเตนิวมามานิลาตีกันไหม
นะเสียเวลาติ๊กถูก
ไม่นะ
ไม่เหลือค่ะ
ตั้งแต่วันแรกที่ขึ้นเครื่องบินจ้ะบินสำรวจ
เดี๋ยวพี่เลี้ยงให้เดี๋ยวพี่เลี้ยงให้เดี๋ยวพี่เลี้ยงให้ โอ้ย
เฮ้ยหรือว่าจะไม่
แล้วถั่วที่
คือฉันไม่ต้องมีติ๊กถูกแล้วอ่ะ
ลง เอาถั่วถั่วที่เราลงจากเครื่องบินได้กินวะ
แล้วดีที่ว่าเธอคนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งขวาแต่เธอยังไม่
หืม
ถั่วที่เราลงจากเครื่องบินได้กินยัง
เออจริง
เออเมื่อกี้ให้เขาเสียบจริงแหละ
พี่คนนั้นก็ต้องเสียใจคือทุกคนครับ
ไม่ทำไม่อะไร
โอเคโอเคโอเค
ไปดูในคลิปไปดูในคลิป
ตอนนี้นิวกำลัง หายเสียใจแล้วใช่ไหมเรื่อง collab อะ
เสียใจอยู่
เสียใจอยู่นะ ทำให้เป็นเองอยู่ดีลงเอง collab เอง delete เอง
คนดูหนึ่งหมื่นสามร้อยคนเอ้ยสาม
สาม
เฮ้ย
พันวะ
พัน
อันนั้นสองคนเอ้ยสองแผ่นเนี่ย
แล้วให้คนดูเหมือนเป็นแพนด้ามากินไผ่โชว์แล้วก็คือเราก็เซ็น
ใช่ ใช่
อืม
โปสเตอร์โชว์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เออเรามีอะไรที่สุด
จริงๆจะให้กินไผ่นะแต่ว่าหาไผ่ไม่ไม่เจอก็เลย
อ่ะพร้อมกันแล้วเพราะว่า
เป็นเซนไปเลย
เอาที่ถูกออก
อุ้ยเหมือนฝาแฝดกันเลย
เฮ้ยอย่าไปขีดมั่วเลยนี่
เอ้า
ใครขี่มั่ว
มึง
ใครขี่มั่ว
ฉันดึงเร็ว
เดี๋ยวมามั่วนะ
เหนื่อยไหมทะเลาะกัน เอาคุยหน่อยคุยหน่อยอ่านข้อความหน่อยค่ะ
ตัวอะไร
ข้อความก็คือ
เอ๊ะตกลงจะทำอะไรกันเนี่ย
ทุกอย่างค่ะ
อ๋อโอเคทุกอย่างเนาะ
แล้วเดี๋ยวอ่านข้อความให้แล้วตอบ
พี่นิวพี่นิวดูหน้าพี่แจ็คด้วย
เหนื่อยแล้ววันนี้
เดี๋ยวหาอะไรดื่มดีกว่าน้ำเปล่าอะไรพวกนี้มีมั้งไหม
อ่าเออ
เมื่อวานคืออะไรคะ
อะไรนะ
มืดๆอะค่ะที่ลงไอจี story อะค่ะ
เออเมื่อวานเป็นยังไง
น้ำลูกพลัม
เอาเหรอคะ
โอเค
อุ้ย ลืมไปโทษทีโทษทีลืม
อะไร
อ๋อนี่ถือว่าเป็น special นะคะ
เออ
sorry นะครับ
ไปจ้ะขอโทษนะคะ แล้วเมื่อคืนนอนกันกี่โมงคะ
ตีสอง
ที่สอง
ทำอะไรกันคะ
เล่นเกม
โอเค
เล่นอะไร
ทำบอกทำไมไม่ตอบแบบซ้อมร้องเพลง
เออซ้อมร้อง
อ๋อร้อง
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เพลง
เพลงร้องเพลง
ตอบเป็นดาราหน่อย
ไม่แต่ว่าอันนี้ถ้าพูดไม่โกหกอย่างหนึ่งก็คือ
ซ้อมไปด้วยเล่นไปด้วย
ระหว่างเล่นไปเปิดเพลงฟังกันด้วยแล้วร้องปากปากก็อ้า
แล้วได้ไหม
ปากร้องคือร้องให้ช่วยเวลาที่คนจะเข้าบวก
นี่มันเป็นถั่วปะเนี่ย
อันนี้ยืนยันเพราะว่านอนห้องติดกันเสียงเพลงทะลุ
อะไรนะ ถั่วมันอ้า
พรุ่งนี้เรามีอะไรไหนเล่าซิ special ที่นี่
พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกับทาริวกับแกบบี้
มะนิลา no หมายถึงงาน
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เออ
นี่เขาอยากไปมากเขาอยากไปเที่ยวมากใจเขาอยู่ล่องลอยอยู่
ไม่ได้อยากไป
เหรอเหรอเขาเหรอ
ใคร
เขาเหรอ
เขาอยากไป
เขาเหรอ
อ๋อเขา
อยากไปดูบรรยากาศ
แต่ฉันเห็นคนสะกิดอยู่นะ
ใครสกิด
เขาหรือ
ไม่รู้
เขาแล้วเขาเนี่ย
เจสกิดกูไม่หยุดเลย
โอ้ยพี่ดุ้ย
ใครสกิดกูไม่ได้สกิดมึง
พี่ยุ้ยนี่นี่
อย่ามามั่วนะ
มึงบอกแล้วมึงสกิดแกพี่เหรอ
เขาคนไหนสะกิดเขาคนไหน
มึง
นี่มันเหี้ย
เฮ้ย
มึงพูดเลย
อ๋อ
เฮ้ยลูก
เฮ้ย ตูด
พี่แจ๊คครับ
ลูก
โอเค
พี่แจ๊คครับอันติใส่เลย
ตูด
ลูก
ครับพี่แจ๊ค
ตูดตูด
กดกดอันติเรียกพี่แจ๊ค
ทุกคนคะเมื่อกี้ตูดนะคะโอเคผ่านไป
กี่แผ่นนะครับเนี่ย
เออเออเมื่อวานเราเซ็นไปร้อยหกสิบ
อะไรอันนี้กี่แผ่นนะ
วันนี้เหลือประมาณ
อีกแปดร้อย
สามร้อยสี่สิบ
นะ
แปดร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบประมาณนะ
พี่หมายรับไปก่อนเลย
อย่าพึ่งสิเฮ้ยเราไม่ได้ทำ
ว้ายคุณพี่
อะไรเฮ้ย
คุณพี่
ไม่ใช่
คุณพี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงคุณพี่
ทำทำทำงานสู้เขาเร็วทำงานสู้หน้าเร็ว
พูดหน้าหน่อยพูดหน้า ไม่มีเล่าไว้ไหนแล้ว
แม่เอาสองแผ่นนะเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อน
ลงมาแล้วลงมาแล้วเรื่องมาแล้วเรื่องมาแล้ว
มือสั่นอยู่ตกใจ
ตอนยา
โอ้ยติดหน้าผู้เสียหายก่อน
ลูก ตกใจลูกเหมือนกัน
คุณพี่ลืมตัวไง
คนที่เป็นตัว
นายน่ารักเหมือนกันนะ
นี่เห็นไหมจากสามหมื่นสามหรือหมื่นหนึ่งเพราะว่าอะไรเขาทนดูไม่ได้
แล้วก็ดู อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็ทุกคนคุณนายนะครับน่าจะถึงเวลา
อ่ะได้อีกอย่าเพิ่งอีกแปดนาที
เดี๋ยวเดี๋ยวอีก อีกอีกอีกสามนาทีอีกสามนาที
สามนาทีสามนาที
สามนาที
วันนี้วันไหนวันศุกร์มาที่นั่นอ่ะ
วันศุกร์ Friday
Friday night
โอเคนายทุกคนไปไหนกันบ้างครับ ขอตอบแบบส่ง
พี่เตพี่ดิวไปไหนครับ
เดี๋ยว
เสียงมา
พี่เตพี่ดิวไปไหนครับ
ทำงานอย่างนี้ไง
เดี๋ยว แม่ถ้า
ทำงานที่เรารัก
ไม่ได้ไปสิ
เป็นถามถ้าเป็นถามที่นู่นวันศุกร์ป่ะทำไมวันนี้ที่นี่วันเสาร์เหรอ
ไม่รู้ไงเผื่อต่างกัน
โอ้โห
เราทำโซน
เออดีเนาะคนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งขวา
มันไม่ชนกัน
เออ ยากอะเนี่ยหาอะไรแบบเนี้ย
อ่ะเอาจริงถามถึงความรู้สึกยังไงที่แบบหายไปสองปีขึ้นได้มาเซ็นโปสเตอร์ไลฟ์ไปมีแฟนมีอย่างนี้
เราได้กลับมาอีกครั้ง
เดจาวู
เอ้ยมันเดจาวูไหม
เมื่อคืนเดจาวูแต่เมื่อคืนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมานั่งฟังเพลงเล่นเกม ทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือจิบเอ้ย
เออ
จิบได้น้ำไอ้ลูกพรุนสกัดไงแต่ก่อนเราไม่กินน้ำลูกพรุน
เออ
อ่าตอนนี้พี่แจ็คเข้าหัวแล้วนะ
แต่เวลาผ่านไป
จอจานเมื่อกี้จอจานเมื่อกี้ใจร่วงเหมือนกันว่าพูดอะไร
ไม่แต่ว่า
แต่รู้สึกดีไหมรู้สึกดีไหม
ฉันไม่ได้เป็นคนริเริ่ม
แต่เรารู้สึกดีไหมอ่ะ
หินเป็นคนริเริ่ม
อ่ะเธอ
ครับ
ฝากแฟนนี้หน่อยว่าใครยัง ที่อยู่ฟิลิปปินส์ตอนนี้ยังมาดูทันเดี๋ยวเราจะต้อง
โอเค
ครับก็
ลาแล้ว
อ่ะ
ใครนะครับที่อยู่ประเทศไทยนะครับก็สามารถบินมาทันนะครับ
อ่ะมองกล้องหยุด มองกล้อง
ครับ มา
พรุ่งนี้มีไฟอยู่
ชวนมาชวนมาดูแฟนมีตมีเซอร์ไพรส์เพราะเรามีเพลงที่ยังไม่เคยร้องไง
ใช่
ใช่ไหม
เป็นเซอร์ไพรส์ไร้ศักดินาทุกคน
จะจะภัยครับ
นั่นนั่นสะพายนั่น
อ่ะ
ไม่ก็มีมีก็ มีเซอร์ไพรส์
อืม
อะไร
เป็นเพลงที่
เซอร์ไพรส์ก็คือ
เราไม่เคยร้องคู่ที่ไหนมาก่อนถูกไหม
ใช่แต่เป็นเพลงที่มีอยู่ในโลกนี้แล้วนะเราแค่นำมาลอง
แล้วเพลงเป็นโด่งดังด้วย
ใช่
หลายร้อยล้านวิวไหม
เพลงร้อยล้านวิว
อ่าซึ่งตอนนี้เตนิวมั่นใจมากกับเพลงนี้
อืม
เขาจะต้องเพี้ยน
เอาให้มันเลิกเขียนเนื้อลงบนกระดาษ
เออเล่าให้ฟังเรื่องนี้เล่าให้ฟังก่อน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 ไป
เขาเป็นคนที่แปลกๆครับเมื่อคือเมื่อวานอยู่ดีก็อ่ะนั่งตอนแรกนั่งนู่นนั่นนี่ไปสักพักเขาก็หยิบไปไปนั่งไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็หยิบกระดาษปากกามาเขียนเขียนแล้วหยิบขยิบแล้วก็บอกว่าส่งแบ่งเนื้อที่แบ่งให้หน่อยมาให้หน่อยเราก็นั่งเขียนเขียนเขียน เขานั่งคัดเนื้อที่ตัวเองต้องร้อง คัดเขียนด้วยดินสอลงในกระดาษแล้วบอกว่ามันจำอ่านในนั้นมันจำไม่ได้ต้องเขียนคัดเอาลูกเหมือนคนแก่เหมือนคนเหมือนคนแก่
แรงมาก แรงมาก
นึกออกว่าเหมือนคนแก่ที่แบบมันต้อง
มันต้องเขียนด้วยลายมือมันถึงจะจำได้
ต้องเขียนให้เออเหมือนแบบคัดเป็นรูปกี่จบกี่จบอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
อันนี้ก็เป็นวิธีเหมือนกันนะเวลาเด็กๆยุคนี้ที่ต้องไปสอบเนี่ยอ่านหนังสือใน
เออ
อิเล็กทรอนิกส์อาจจะจำไม่ได้
เออ
ก็ต้องแบบเขียนลงมาเป็นกระดาษอาจจะได้จำได้ดีมากขึ้นตอนเด็กๆที่แบบต้องเลคเชอร์เองแล้วก็ต้องจะแบบถึงจะจำได้ไง
จดหน่อย จดหน่อย
เออ
จดหน่อยจดหน่อย
จดนอนอ่ะ
ถึงจะจำได้
โอเค
โอเคฝากเอามองกล้องหยุด stop จบละ
พรุ่งนี้แฟนมีต
พรุ่งนี้นะครับแฟนมีแล้วนะครับ ก็เจอกันนะครับ ใครที่คนจำคนชาติไหนชาติไหน เราก็สามารถมาดูแฟนมีที่มะนิลาได้นะครับผมไม่จำกัดเลย
อืมตอนนี้ยังซื้อบัตรทันอยู่
ใช่ครับผมมาที่ซื้อได้มาซื้อบัตรได้นะครับนี่ถือ Theater at Solaire ครับ
ดูได้ไงอะ โอเคครับผมทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
นี่นี่ให้เขาแคปหน่อยหนึ่งสอง
หา งานเริ่มหกโมงเย็นเหรอ
เวลาฟิลิปปินส์
เริ่มเหมือนเลิกนะ
เริ่ม
Open door open
โอเคดอเป็นหกโมงเพราะฉะนั้น
จริงมันเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็ยังจองตั๋วมาทันกันอยู่ครับ
เย็นไหมปะ
เอาเอาเอา
ไม่เย็นไปเหรอ
ลูกลูกลูก
วันเสาร์
อ๋อจริงเหรอเขาเริ่มหกโมงเหรอ
ไม่ลูกลูกลูกไหว้หรอกอ่ะ เขาเขาให้ทำเท่าไหร่ก็ทำก่อนจริง
จริงปะ เลื่อนไหมเลื่อนไหมเลื่อน
อันติมานี่ไม่ได้กดเรียกนะ
ไว้ก่อนแต่ว่า
อันติมาเอง
แล้วหยุดสองวันไหมล่ะ
โอเค
ดีไหม
เออ
อ่ะหนึ่งนี่นี่เขาแคปหนึ่งสองสามรอรอ
โอเค
น่ารักหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่ะเจอกันค่ะ
เจอกันครับบ๊ายบาย
Good night ครับทุกคนหลับฝันดีครับ
good night ครับทุกคน sleep tight
เอากดกดไปนั่น
พักผ่อน